กรณีนัทโอนไวคนนี้เคยโด่งดังมาสมัยที่มีเรื่องคือเขาไปเล่นแอปหาคู่และถูกสาวหลอกให้รักแล้วก็โอนไวอ่ะแต่ล่าสุดคราวนี้ไม่ได้โอนเงินให้ใครแต่ว่าคราวนี้บุกไปที่ศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นสมาคมกีฬาอีสปอร์ตของจังหวัดจันทบุรีเขาไปถึงนะคะบุกไปข่มขู่หญิงวัยสิบเก้าปีแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
ใช่ อืม ใช่
พี่เอกเนี่ย
พี่ก็โทรหาพี่เอกเองเลย
ก็น่าจะโทรโทรเองเออโทรเองติดพี่ก็โทรแล้วสิพี่ลบกูทำไมอ่ะ
อ่ะงั้นพี่ก็โทรเพราะว่า
ถ้าโทรไม่ติด
ถ้าโทรไม่ติดหนูไม่เกี่ยวไง
ก็เบอร์หนูก็โทรได้ไง
ถ้าหนูไม่เกี่ยวแล้วหนูจะต้องไปหนูต้องโทร มันไม่ใช่เรื่องของหนู
น้องอยากโดนตบไหมล่ะ
อันนี้พี่จะส่งหนูทำไมอ่ะ หนูไม่กล้องค่ะ
อ้าวไม่ที่ไม่กลัวหรอก
ไม่พี่ไม่ได้ที่นี่มันช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
โอ้
มิ
มีทำร้ายร่างกายทั้งที่เขาเป็นผู้หญิงนะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็จะตบด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่น้องเขาบอกว่าพี่จะตบหนูเหรอเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะปกติคุณนัทเขาเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะอันนี้พูดตามตรงเพราะว่าที่เคยเจอแกมานะฮะแต่คราวนี้คุณผู้ชมแน่นอนฮะมันมีความผิดเกิดขึ้นและที่สำคัญกว่านั้นหลายคนก็สงสัยบอกเอ๊ะ
ค่ะ อืม
ทำไมต้องไปทำร้ายน้องผู้หญิงเขาด้วย
ใช่ค่ะสาเหตุก็มาจากอย่างนี้นะคะคุณนัทโอนไวหรือว่านายสรฉัตรเนี่ยนะคะเขาหัวร้อนเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปที่สมาคมกีฬาอีสปอร์ตจันทบุรีเพื่อจะขอพบกับนายกสมาคมอะค่ะแต่ไม่เจอไปวันที่สามสิบธันวาคมช่วงเย็นๆพอไม่เจอนายกสมาคมไปเจอกับหญิงคนในคลิปแทนนะคะเธอเป็นนักกีฬาแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลสมาคมมีการพูดคุยกันโดยฝั่งคุณนัทเนี่ยพยายามจะขอเบอร์โทรศัพท์ของนายกสมาคมแต่ฝ่ายหญิงไม่ให้ก็เลยโมโหพยายามจะบุกเข้าไปในสมาคมค่ะและมีการทำร้ายร่างกายสาวคนนี้ทีมข่าวของเราก็เลยต้องให้โอกาสคุณนัทได้เล่าหน่อยเนาะ
อืม
ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคุณนัทอ้างว่าตัวเขาเองเคยทำงานกับนายกสมาคมซึ่งตามคลิปเนี่ยจะเห็นว่าแกเรียกว่าพี่เอกพี่เอก
ครับ
พี่เอกเนี่ยเป็นนายกสมาคมแต่ติดต่อพี่เอกไม่ได้ก็เลยมาที่สมาคมเพื่อจะขอเบอร์กับน้องผู้หญิงคนนี้ให้น้องประสานงานติดต่อให้หน่อยแต่เมื่อน้องปฏิเสธก็เลยโมโหไงฮะด้วยความร้อนใจน้อยใจก็บันดาลโทสะเดินเข้าไปในร้านเขียนเบอร์โทรทิ้งไว้ให้พี่เอกติดต่อกลับที่ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายน้องวัยสิบเก้าปีค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของหนู
ครับขอเบอร์น้องเขาน้องเขาไม่ให้เบอร์แล้วผมแบบน้องเขาเปิดประตูมาเปิดประตูแล้วผมจะเข้าไปข้างในเห็นแบบ เห็นแน่ไว้บอร์ดนะครับที่มันเขียนเอาปากกาเมจิกเขียนเขียนได้ครับเห็นอยู่แล้วผมจะไปเขียนให้พี่เอกติดต่อกลับมาผมนะครับพอผมเขียนเสร็จใช่ไหมครับ แล้วผมก็ออกมาขอโทษน้องครับ
อ้าวแล้วทำไมน้องไม่ให้เบอร์เขาไปอ่ะต้องฟังน้องเขานะคะสาวสิบเก้าบอกว่าวันเกิดเหตุอ่ะหนูอยู่ในออฟฟิศคนเดียวแล้วนัทเนี่ยฝั่งคุณนัทเนี่ยเดินมาเคาะประตูก็เลยไปเปิดประตูให้เพราะเข้าใจว่าเป็นคนในสมาคมด้วยกัน
อืม ครับ
แต่พอไปเจอว่าเป็นคุณนัทเขาพยายามจะขอให้เธอติดต่อนายกสมาคมพอไม่ให้ก็ถูกขู่และมีการทำร้ายร่างกายด้วยการตบและถีบเธอตามคลิปค่ะ
ติดต่อให้เขาจริงๆเขาก็มีการข่มขู่หนูว่าจะทำร้ายร่างกายค่ะพอหลังจากนั้นเขาก็ได้ผลักประตูเข้าไปหนูพยายามยื้อแรงแล้วค่ะแต่ยื้อไม่ไหวหนูก็เลยวิ่งมาให้คนช่วยค่ะหลังจากวิ่งมาเขาก็วิ่งกลับมาถีบหนูอีกรอบนึงค่ะ
อ้าวทีนี้พอเกิดเรื่องขึ้นนะคะพี่เอกก็ปรากฏตัวแล้วพี่เอกซึ่งก็คือนายกสมาคมกีฬา อีสปอร์ต จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ
ได้บอกว่าจะไม่ยอมความอย่างแน่นอนเพราะทำให้สมาคมเสียชื่อเสียงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้ผู้ปกครองของเด็กๆที่อยู่ในสมาคมไม่กล้าพาลูกหลานมาเรียนหรือว่ามาร่วมงานกับสมาคมแล้วเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ